ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มีแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงมาฝากนะคะ ประจำวันที่ 23 ธันวาคมค่ะ งวดที่แล้วเจ๊นุ๊กจัดให้ปังมากค่ะ ฟัน 4 เจาะ 42 24 เด้งๆไปเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะปังต่อหรือไม่ ตำรางวดนี้เจ๊นุ๊กให้ฟันที่ 3 นะคะ ตัวเจาะ 6 หาง 35 36 37 38 39 32 แนวทางโดยเจ๊นุ๊กค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ตำราวันนี้เจ๊ให้ 2 ฉบับนะคะ อีก 1 ฉบับเป็นเลข 3 ตัวค่ะ 2 7 3 6 7 2 ชุด 3 ตัวนะคะ 2 7 3 6 7 2 ขอให้ทุกท่านเฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยกันทุกคนเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ